ผมอยากบอก แพทองธารชินวัตรผ่านท่านประธาน ไว้ว่า วันนี้ใครก็ช่วย save แพทองธารไม่ได้อีกแล้วเพราะตามข้อบังคับข้อที่177แพทองธารชินวัตรจะต้องตอบคำถามนี้ด้วยตัวเองเพราะเป็นการจัดการทรัพย์สินของตัวเอง แต่ถ้าจะให้คุณพ่อมาช่วยตอบผมก็เคยแนะนำท่านประธานไปแล้วว่าสามารถอนุญาตตามข้อบังคับข้อที่76ได้ ผมก็อยากรู้เหมือนกันครับว่าเวลาเจ้าสำนักมาชี้แนะเคล็ดวิชาเคลื่อนย้ายจักรวาลเนี่ยมันจะล้ำลึกพิสดารได้ขนาดไหน ท่านประธานครับถ้าเรายอมรับการใช้ตั๋ว PN ของแพทองธารที่ไม่มีกำหนดการจ่ายไม่มีทั้งดอกเบี้ย ท่านประธานรู้ไหมครับว่าความเสียหายกับประเทศชาติมันจะไปขนาดไหน อีกหน่อยตั๋ว PN ก็จะถูกใช้เป็นเครื่องมือในการทำคอร์รัปชันติดสินบนกับเจ้าหน้าที่ครับ นายทุนคนไหนที่ได้ประโยชน์จากนโยบายอยากจะติดสินบนข้าราชการระดับสูงคนใดก็เอาเงินเป็นร้อยร้อยล้านไปให้แล้วก็ให้ข้าราชการคนนั้นออกตั๋ว PN มาแลกแล้วก็อ้างว่านี่ไม่ใช่การรับสินบนไม่ใช่การให้สินบนนะแต่เป็นการที่ข้าราชการระดับสูงมาขอยืมเงินแต่มีวาสนาเจอเจ้าหนี้ที่แสนประเสริฐครับท่านประธานให้ยืมแบบไม่มีกำหนดจ่ายคืนไม่มีดอกเบี้ย ไม่ต้องห่วงว่าจะถูกกล่าวหาว่าร่ำรวยผิดปกติคนที่รวยแล้วเนี่ยไม่น่าจะโกง กฎหมายคิดภาษีเท่าไหร่ก็จ่ายไปตามนั้นตรงไปตรงมาไม่ต้องคอยหลบหลบซ่อนๆยิ่งแพทองธารชินวัตรเป็นถึงนายกรัฐมนตรีไม่ควรจะต้องมีพฤติกรรมซิกแซกหลีกเลี่ยงภาษีแบบนี้เลยด้วยซ้ำ